ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องบุ้งนะคะ กับข่าวการเสียชีวิตหลังจากที่มีข่าวก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเช้าว่าหัวใจหยุดเต้นนะคะ โดยหลังจากที่ทางทนายกฤษดางนุจจรัตน์นะคะ ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยได้รับการยืนยันจากครอบครัวของน้องบุ้งนะคะ ซึ่งเป็นผู้ต้องขังคดีทางการเมืองว่าบุ้งเนี่ยมีอาการทรุดลงจนตรวจสัญญาณชีพไม่พบ คาดว่าเกิดจากการอดอาหารเป็นเวลานานก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ โดยช่วงเวลา 11:57 น.ค่ะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะว่า เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยได้เข็นร่างของบุ้งจากห้องฉุกเฉินมาชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่นิติเวชก็ยืนยันนะคะว่ามีรายชื่อของบุ้งมาที่ห้องนิติเวชเพื่อชันสูตรจริง ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งบรรยากาศหน้าสำนักงานนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ก็มีญาติครอบครัวแล้วก็เพื่อนของบุ้งเนี่ยมารอรับด้วยความโศกเศร้า ก่อนหน้านี้บุ้งทะลุวังนะคะ ถูกขังที่ทัณฑสถานหญิงกลาง ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคมหลังถูกศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยลงโทษจำคุก 1 เดือน กรณีละเมิดอำนาจศาล จากนั้นบุ้งก็ได้ประกาศอดอาหารแล้วก็น้ำประท้วงนะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 มกราคม แล้วก็เคยมีอาการทรุดจนต้องรักษาที่โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์แล้วก็เคยถูกส่งต่อไปรักษาที่ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติมาแล้วครั้งหนึ่ง ทีนี้ แอนจะพาไปดูโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ที่เขาได้ออกแถลงการชี้แจงการเข้ารับการรักษาของบุ้ง ตั้งแต่ ช่วง วันนี้เลยนะคะ ตอน 9:30 นนะ บอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยรับตัวบุ้งจากทัณฑสถานโรงพยาบาล ราชทัณฑ์เนี่ยด้วยอาการหมดสตินะคะ ไม่มีสัญญาณชีพ แล้วก็ได้ทำการ CPR เพื่อฟื้นคืนชีพจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยตั้งแต่ตอน 6:23 6:23 ก็คือมีการ CPR แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาถึงที่โรงพยาบาลตอน 9:30 โอ้โห นี่ก็เกือบ 6:23 เกือบ3ประมาณ 3 ชั่วโมงได้นะ แล้วก็ส่งผู้ป่วยมารับการรักษาที่โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์ โดยระหว่างการนำส่งมายังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ย ผู้ป่วยก็ยังได้รับการช่วยฟื้นคืนชีพตลอดเวลานะคะขณะนำส่ง เมื่อผู้ป่วยถูกส่งตัวมาถึงเนี่ยก็ถูกนำเข้ารับการรักษาณห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉินชั้นหนึ่งอาคารกิติวัฒนาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เบื้องต้นแพทย์ประเมินพบว่าผู้ป่วยไม่มีสัญญาณชีพแล้วนะคะระบบประสาทเนี่ยไม่มีการตอบสนองไม่พบคลื่นไฟฟ้าหัวใจจึงทำการ CPR อย่างต่อเนื่องตามมาตรฐานทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มที่ หลังจากการทำ CPR ฟื้นคืนชีพอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ 9:30 นนะ ไทม์ไลน์นะคะ คือ CPR เนี่ย ตั้งแต่ 6:23 ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะคะ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ย ก็จะส่งตัวมาถึงก็ทำการ CPR มาเรื่อยๆนะคะช่วยมาเรื่อยๆจนมาถึงที่โรงพยาบาลเนี่ย 9:30 นนะ แล้วก็ตั้งแต่ 9:30 นจนถึง 11:22 นค่ะ ร่างกายผู้ป่วยเนี่ยไม่ตอบสนองต่อการรักษาแล้วก็ถึงแก่กรรมอย่างสงบนะคะในวันนี้เวลา 11:22 น.ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตรอการชันสูตรตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป ทีนี้แอนจะพาไปดูคำสั่งเสียของบุ้ง ที่เขาทำไว้เนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะคือแปลว่าเขาเตรียมใจเอาไว้แล้วว่าเหตุการณ์วันนี้จะต้องเกิดขึ้นนะจากที่หลายๆคนเรียกร้องให้เขาแบบอย่าอดอาหารเลยเลิกเถอะหรืออะไรแบบนี้แต่ ความมุ่งมั่นของเขาคืออะไรนะคะแอนจะพามาดูกับคำสั่งเสีย ขอบริจาคร่างกายให้กับแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อให้ความรู้แก่สังคมเกี่ยวกับผลกระทบของการอดอาหารค่ะทุกคน เธอยังแสดงความขอบคุณต่อคณะแพทย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ให้การช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดนะคะโดยบอกว่า ข้าพเจ้า นางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหนังสือฉบับนี้ทำขึ้นเพื่อแสดงเจตนาของข้าพเจ้าซึ่งถูกคุมขังอยู่ตามหมายขังของศาลอาญากรุงเทพใต้และขณะนี้กำลังทำการอดอาหารและน้ำเพื่อประท้วงกระบวนการยุติธรรมและเรียกร้องให้มีการปฏิรูประบบ ตุลาการและกระบวนการยุติธรรมของไทยข้าพเจ้าขอแสดงเจตนาต้องการบริจาคร่างกายของตนภายหลังจากที่ตายแล้วโดยขออุทิศร่างนี้ให้กับคณะแพทย์ธรรมศาสตร์เพื่อการศึกษาและวิจัยเพื่อนำร่างของข้าพเจ้าไปใช้ประโยชน์เป็นการเผยแพร่ความรู้ถึงสภาวะที่เกิดขึ้นกับร่างกายของมนุษย์เมื่อเกิดการอดอาหารขึ้นในการอุทิศร่างกายดังกล่าวเนี่ยขอความกรุณาคณะแพทย์ธรรมศาสตร์กรุณารับร่างของข้าพเจ้าไว้แม้จะไม่สามารถเดินทางมาติดต่อกรอกข้อมูลและยื่นเอกสารด้วยตนเองได้ด้วยเหตุผลส่วนตนและเหตุผลจากการที่ถูกคุมขังอยู่ภายใต้การควบคุมของราชทัณฑ์ หากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะทำการรับร่างของข้าพเจ้าไว้ก็จะเป็นการขอบพระคุณอย่างยิ่งและต้องขออภัยหากหนังสือแสดงเจตนาของข้าพเจ้าได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคณะแพทย์โดยประการใดขอแสดงความนับถือเป็นอย่างสูงในกิจการที่คณะแพทย์ธรรมศาสตร์และโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้ยืนหยัดช่วยเหลือประชาชนตลอดมาคุณความดีใดที่ได้จากการอุทิศร่างกายในครั้งนี้ขอส่งให้กับประชาชนที่ยากลำบากทุกคนและขอให้ไม่มีความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยอีกต่อไป นี่คือการสั่งเสียจากบุ้งนะคะซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย ก็จะเห็นว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็มีรายงานว่าบุ้งเนี่ยมีอาการอ่อนเพลียอย่างมากและน้ำหนักตัวลดลงเหลือเพียง60กิโลกรัมแม้จะมีนักจิตวิทยาเนี่ยเข้ามาประเมินสภาพจิตใจแล้วก็สอบถามความต้องการในการยุติการอดอาหารแต่เธอก็ยังคงยืนยันที่จะดำเนินการประท้วงต่อไปนะคะแล้วก็เมื่อวันที่3เมษายนเนี่ยกลุ่มทะลุวังเขาบันทึกเยี่ยมบอกว่าบุ้งบอกว่ามีอาการท้องเสียตั้งแต่เมื่อคืนจนวันนี้ก็ยังมีอาการท้องเสียอยู่แพทย์บอกว่าน่าจะท้องเสียเพราะกินโพแทสเซียมแต่กินแล้วท้องเสียแบบนี้ต้องกินซ้ำใหม่แพทย์จึงให้กินโพแทสเซียมพร้อมกับเกลือแร่วันนี้มือชาเท้าชาทั้งวันและเหนื่อยมากเพราะต้องลุกเข้าห้องน้ำบ่อยค่าโพแทสเซียมลดลงกว่าเดิมอีกจากอาการท้องเสีย อันนี้คือเป็นบันทึกเมื่อวันที่3เมษายนนะคะและวันนี้ก็คือวันสุดท้ายของบุ้งนะคะที่ได้ทำการประท้วงต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะทุกคน